ครับผม2 วันถึงบ้านแน่นอนครับร้านนี้ก็ถือว่า ถูกใจกันครับผมกับเพื่อนบริการครับผม นะฮะ เจตนาผมก็อยากมาบอกเกี่ยวกับ อุปกรณ์กล่องนี่แหละครับผมนะ เรียกสรรได้มี volume นะ ให้ นะแต่บริการอื่นๆแล้วก็ซื้อหลายๆร้านนะครับผมดู ความแตกต่าง และดูราคาคุณภาพสินค้าและการบริการ ถูกใจไหมประมาณนั้นครับผม
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผม พบกันอีกแล้วนะครับช่องสายทานซาวด์ channel นะครับผมวันนี้ก็ มาแนะนำมวลสารครับผม เป็นพัดลมครับผม3 นิ้วนะครับผมถือว่าแพ็คมาดีนะ คันกระแทกก็ถือว่าแพ็คมาดี แต่ผมไม่มีขากล้องครับ อยู่บ้านแม่ผมเลยไม่มีครับผมไม่ได้ เอาอุปกรณ์มาเลยครับผม ประมาณสิ้นเดือนนั่นนะครับผมถึงจะได้ พบกันแบบ การ modify แบบ อาจจะไม่เต็มรูปแบบแต่มี modify ครับผม เป็นพัดลมครับผม อยากจะมาแนะนำไม่รู้ว่า ท่านผู้ชมซื้อกัน ราคาเท่าไหร่ครับผม10ใช้ไฟ12โวลต์ VDC ครับผม ในราคา45 บาทครับผม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม FC ซื้อกันถูกแพงเพียงไรครับผม นะ ร้าน T S Y T Y S T Y S ที่ผม12 โวลต์ VDC ครับผม ราคา45 บาท นะฮะ ราคา45 บาทสำหรับ12 โวลต์นะเนี่ย รุ่น ก็ถือว่า แรงนะครับผม นี่ที่ผมจะบอกให้แต่ จะดังหรือไม่ดังเนี่ยครับขึ้นอยู่กับใบพัดเนี่ยครับ ถ้ามันห่างมากมันจะดังแรงครับ ถ้ามันทีๆมันจะวี นี่ฮะตัวนี้ฮะนี่ ก็ถือว่าดีนะฮะที่ผมใช้ประจำครับ SYTYS Good นะฮะ ร้าน TYS นะฮะ45 บาท นะฮะสำหรับ 12 โวลต์นะ ถ้าเป็น 24 โวลต์55 บาท 2 วันถึงบ้านครับผม นะ ส่งไว นะฮะ สำหรับพัดลมนะแล้วอุปกรณ์อื่นๆก็มีนะครับผมมี สวิตช์หน้าแท่นสำหรับ ท่านผู้ชมที่ มีกล่อง หน้าเฉียงเหมือนของผมครับผม นะมีกล่องหน้าเฉียงเหมือนกับผมนะครับตัวนี้นะครับผม มีกล่องหน้าเฉียงเหมือนกับผมเนี่ยตัวนี้บางท่านบางคน หาสวิตช์หน้าแท่นไม่ได้ครับผมร้านนี้ครับผมมีขายนะครับผม TYS นะฮะ ร้าน TYS D นะครับผม YS Good D นะครับผม กล่องหน้าเฉียงนะครับผมเนี่ย แล้วก็ ไฟ สวิตช์ไฟครับผม 10 แอมป์15 แอมป์ถึง 20 แอมป์นะฮะไฟ 250 โวลต์นะฮะทนไฟได้ 250 โวลต์ 15 แอมป์ถึง 20 แอมป์นะราคาไม่แพงครับมี สวิตช์หน้าแท่นตัวนี้มีอยู่ สีเหลือง สีแดงสีน้ำเงินสีเขียวครับผม ส่วนมากผมจะซื้อสีแดงมาครับผม มีสีสี นะฮะ สีเหลืองสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะสีสีสำหรับ ไฟสวิตช์ไฟหน้าแท่นนะร้านนี้นะครับผม TYS นะครับผม มีทั้งพัดลมแบบ 12 โวลต์ นะฮะ 12 โวลต์ VDC นะ45 บาท 3 นิ้ว 3.5 นิ้ว แล้วก็ 4.5 นิ้ว 6 นิ้วครับผม สำหรับ 3 นิ้วที่ผมซื้อมานี่ก็ 45 บาทครับผม 12 VDC ถ้าเป็น 24 โวลต์ VDC 55 บาท นะ55 บาท สำหรับ 120 โวลต์ครับผมใช้ไฟใหญ่เลยครับผมไฟ เสียบปลั๊กได้เลยก็ น่าจะ110 บาทครับผม นะก็ดีเหมือนกันถ้าเราใช้แบบ แท่นใหญ่ๆนะใช้ไฟนะครับที่เราใช้บริดนะรุ่นบริดนะฮะ ใช้ตัวเดียวดันออกหลังเลยครับผม นะ ราคาตัวนั้น <coughs> 110 บาทนะไฟแท้ ก็มีคาปานะร้านนี้ก็มีคาปาเหมือนกันเข้าไปดูครับผมคาปารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กก็ 10 ตัว ราคา 20 กว่าบาท รุ่นเท่านิ้วนะครับผม 25 โวลต์ 35 โวลต์ 16 โวลต์ที่เราเอามาใส่กับไดนะครับผมบอร์ดได หรือ capacitor 10,000ไมโคร100 โวลต์นะ ผมเข้าไป ส่องดูก็125 บาทครับผม ก้อนหนึ่งลูกหนึ่ง หมื่นไมโคร100โวลต์แต่ไม่รู้ว่า จะดีหรือไม่ดีครับผม ทั้งทรานซิสเตอร์นะครับที่ผมลงไว้ครับผม ก็ร้านเดียวกันนี่แหละครับผมทรานซิสเตอร์ นะที่เขาเขียนว่าโตซิบ้า1 2 SA 1943 2 SC 5200นะครับที่ลงไว้ 180 โวลต์นะครับผม คู่ละ 65 บาท แล้วก็อยู่ร้านนี้นะครับผมลองเข้าไป แวะเข้าไปดูครับผม แล้วก็สั่งเล่นๆมาคู่สองคู่มาทุบเล่นๆก็ได้ครับผม นะ ถ้าเราไม่มั่นใจลองดู นะที่ผมแนะนำมาเนี่ยถูกตั้งดังดีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะฮะถูกตั้งดังดีเลย เอามาให้ท่านผู้ชมชมกัน นะฮะ เจตนาผมก็ นะฮะอยากจะนำสวิตช์ครับผม นะฮะ บางท่านบางคนซื้อกล่องนะที่ผมบอกแล้วครับผมกล่องหน้าเฉียงที่ผมทำครับผม เขาขายอยู่1,050 บาท รวมส่ง 1,095 บาทนะรวมส่งครับผม แต่เขาไม่มีอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์หน้าหลังของแท่นกล่องแบบนี้ครับผม กล่องแบบนี้ไม่มีนะครับผม ไม่มีอุปกรณ์ให้ นะแต่ร้าน TYS เนี่ยครับผม ผมเข้าไปใช้บริการมามากหลายครั้งแล้วครับผมมันมีสวิตช์ใส่กับแท่นตัวนี้ได้ครับผมเนี่ยครับผม มีให้เลือก สีเหลือง สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินครับผมสีสี พร้อมพัดลม นะ พัดลม 12 โวลต์ก็ราคา 45 บาท พัดลม 24 โวลต์ 55 บาท พัดลม 220 โวลต์ 220 โวลต์ก็ 110 บาทครับ มีตั้งแต่ 3 นิ้ว 3.5 นิ้ว 4.5 นิ้ว แล้วก็ 6 นิ้วนะราคาก็อาจจะต่างกันแต่มีให้บริการ พร้อมกับ ดำแดงเนี่ยดำแดงหลังแท่นกล่องที่เราหามาไม่ได้นะครับผม เราหาไม่ได้หรือเรา หาไม่เห็นหรือเราหายากแบบมัน สลับซับซ้อนเพราะมันกล่องเขาไม่มีให้ เขาก็มีให้นะดำแดงถูกตั้งดังดีเช่นเคยนะครับผมถึงนำเสนอครับผม ราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับผมจนไม่โอเวอร์นะฮะ ราคาไม่แพงจนเกินไปที่ผมนำเสนอนะครับร้าน อาจจะถูกตั้งดังดีนะครับคุณภาพพอใช้ได้นะครับไม่เยี่ยมจนเกินไปในประมาณนั้นครับผม นะ ก็มีดำแดงนะครับผม นะสวิตช์ แถบลำโพงดำแดงหรือต้องการความสวยงามนะตะแกรงหลัง พัดลมนะครับผม คู่ละ25 บาท คู่หนึ่ง25 บาท มันก็ถือว่า พอได้นะครับผมความสวยงามของแท่นเรา ใส่ตะแกรงอลูมิเนียมเข้าไปหลังแท่นนะ ก็เพิ่มความสวย ให้กับแท่นเราอีกครับผมท่านผู้ชมนะ ก็ร้านเดียวกันนี่แหละครับผม TYS นี่แหละครับผมอยู่ในไทยนี่แหละเขาเขียนบอกอยู่ครับผม สั่งวันเดียว2วันถึงครับผม2วันถึงบ้านแน่นอนครับร้านนี้ก็ถือว่า ถูกใจกันครับผมกับเพื่อนบริการครับผม นะฮะ เจตนาผมก็อยากมาบอกเกี่ยวกับ อุปกรณ์กล่องนี่แหละครับผมนะ เรียกสรรได้มีโวลุ่มนะ ให้ นะแต่บริการอื่นๆแล้วก็ซื้อหลายๆร้านนะครับผมดู ความแตกต่าง และดูราคาคุณภาพสินค้าและการบริการ ถูกใจไหมประมาณนั้นครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พัดลมนี่แหละครับผมนะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม ซื้อถูกน้อยถูกมากถูกแพงขนาดไหนนะครับ ถูกกว่ากัน5 บาทก็ถือว่าถูกครับผม นะ รวมส่งและถูกเนี่ยครับผมถูกตัง ดังดีถูกใจเรานะครับผม นี่45 บาทครับผมตัวหนึ่ง ผมไป ดูร้านคอมพิวเตอร์เขาก็ราคาเดียวกันนี่แหละครับผม45 บาทครับผมร้านคอมพิวเตอร์ นะ แต่ร้านคอมพิวเตอร์มันมีไฟฟับปุ๊บฟับปุ๊บฟับดีนะ ผมก็ชอบเหมือนกันนะ มันก็ใช้ไฟ12 โวลต์เหมือนกัน นะไฟพัดลมเขาปุ๊บฟับปุ๊บฟับปุ๊บฟับ นั่นก็ได้นะครับท่านผู้ชม เราไปซื้อของคอมพิวเตอร์มาก็ได้ แต่บางอันมัน65 บาท55 บาทเขาก็มีหลายราคาครับผม นะ แต่พัดลมของคอมพิวเตอร์มันน่าจะ 3.5 นิ้วมั้งหรือ3 นิ้วลองไปดูครับผมถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับผม นะของคอมพิวเตอร์ นะไฟมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดี นะฮะ แต่ไม่รู้มันจะต่อยังไงผมไม่รู้ผมเห็นมันมี 3-4 เส้นนะของคอมพิวเตอร์เนี่ย แต่นี่มี2เส้นให้ครับผมนะนี่ ถ้าเรามีแจ็คก็เสียบจุ๊บได้เลยนะครับหรือบัตรกรีแจ็คหรือไม่นี่ก็ตัดเลยครับผม นะ คลิปนี้ก็มานำเสนอเกี่ยวกับ พัดลมนะครับ พัดลมสวิตช์ เกี่ยวกับกล่อง power amp นั่นแหละครับผม นะฮะมวลสาร ร้านที่ ขายไม่แพง แต่ก็ดังแล้วแรงได้ แล้วก็ ส่งไวนะฮะ ที่ผมนำเสนอนี่คือส่งไวนะครับผมถูกใจ ขาโจ <laughs> คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ผมก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในการ แนะนำมวลสารร้านขายครับ TYS นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ